สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับปิกาจูน้อยนะคะ <laughs> เขากำลังฮิตกันอยู่นะคะ แก้วก็ขอใส่นิดนึงนะคะ เปิดกระเป๋านะคะ แต่ว่าวันนี้มาเปิดกระเป๋าเครื่องสำอางกันบ้างนะคะ เพราะว่าเราห่างหายจากการเปิดกระเป๋าเครื่องสำอางกันมานานแล้ว แก้วไม่ค่อยได้พกกระเป๋าเครื่องสำอางที่มีความเป็นจริงอยู่นะคะ แก้วจะพกกระเป๋าเครื่องสำอางที่มันแบบ อย่างนี้เวลาไปข้างนอกนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราได้พกมาค่ะ นี่เลยถ้าใครที่ดูในคลิปเผอไปเราซื้อมาแล้วเราก็เอามาใช้แล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางราคาแบบไม่แพงมากอะ่ะ ไม่ถึง170กว่าบาทนะคะ แต่อัดแน่นได้เยอะมากจริงๆนะคะ ดูสิ เยอะมาก อันนี้ซื้อมาจากเว็บ Shopee นะคะ ก็ Shopee ก็ต้องเข้าไปหาอีกแหละว่าร้านไหนแกก็จำไม่ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นสีชมพูแบบนี้เลย นี่เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาจะมีซิปแบบ2อันเลยนะ ก็รูดบุ รึบแบบนี้นะคะ อลังการมากเสียวหล่นมาก อ่ะเนี่ยมันจะเป็นชั้นแบบนี้นี่ ก็จะมีที่ช่องใส่ของได้2ช่องแล้วดึงออกมาได้แล้วเขาก็จะแปะ ข้างๆกันให้มันติดกันได้หรือว่าไม่ต้องติดก็ได้นะคะ ก็เป็นชั้นหนึ่งก็คือทับไว้แบบนี้แล้วก็ปิดได้นะ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นชั้นที่แบบเครื่องสำอางโดยเฉพาะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ฝั่งนี้ก่อนแล้วค่อยมาที่ตัวแปรงแล้วก็ไปฝั่งนี้นะคะ ก็ไล่มาอย่างนี้นะจ๊ะ ในฝั่งนี้ของเราก็จะมีสกินแคร์ จริงๆแล้วเป็นสกินแคร์ที่เปิดใช้ใหม่นะ เพราะว่าตัวเก่านะเราได้แบบหมดไปแล้ว แล้วก็เป็นสิ่งที่ใช้แล้วชอบ แต่อันนี้คือเพิ่งเริ่มใหม่แล้วก็หยิบมาใส่ก็จะมีตัวพวก bronzer แล้วก็มีโลชั่น มีตัว essence นะคะ แบบนี้ก็คือทาวนๆไปนะ ไม่รู้ใช้อะไรก่อนแก้วก็วนๆไปนั่นแหละหมดนี้มิซูมินะคะ เป็นกันแดดที่มี SPF 50 PA 4บวก ตัวนี้ซื้อได้ที่วัตสันใช้ดีพูดบ่อยนะคะ แล้วอันนี้เป็นตัว waterproof ด้วยเป็นตัวสีส้ม ปกติแต่ก่อนแก้วจะใช้สีฟ้าแต่ว่าตอนนี้กลับมาเป็นสีส้ม ไม่ใช่กลับมาสิ ก็คือพอมีสีส้มเขาผลิตลายสีส้มมาแล้วก็ใช้สีส้มกันแดดได้มากกว่า แล้วเนื้อเขาดีด้วยนะคะ ลื่นซิลิโคนของทาร์ตนะคะ ไว้ทาก่อน แต่งหน้าก็หลังจากทากันแดดพางมันไปนะคะรูขุมขนของเราจะใส่มาแบบยัดๆมานะ ก็จะมีแปรงแต่งหน้าอยู่ ก็จะเป็นแปรงแบบ shading ปัดแก้มได้ แล้วก็มีแปรงทาตานะคะของโซอีว่าอันนี้เป็นแปรงของซิกมาส่วน ด้ามทาตาเป็นของโซอีว่านะคะ เป็นพุ่มๆแบบนี้ แล้วก็จะมีตัว ปัดไฮไลท์นะคะ นี่คือฝุ่นแน่นมากไม่ใช่ คือเป็นตัวไฮไลท์นะคะ ของ Real Technique นะคะ อันนี้เป็นแปรงที่กำลังจะเป็นลูกรักของเจในตอนนี้ก็คือแปรงของ Merrezca นะคะนี่เป็นสีแดงนิ่มมากค่ะ มันนิ่มมากค่ะ ชอบมากนะคะ ก็พกมาด้วย ส่วนคิ้วนะคะ งานคิ้วก็จะมีพกตัวนี้มา อันนี้เป็นปัดคิ้วของ Excel นะคะ ก็ปัดแล้วมันจะเป็นสีทอง ส่วนตัวนี้คือปัดแล้วก็จะเป็นออกโทนเข้มๆเหมือนคิ้วตอนนี้นะคะ ก็คือ L'Oreal นะ สีน้ำตาลเข้มนั่นเองขนตานะคะ อันนี้เป็นรุ่น Big Eye นะคะ Barbie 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 ค่ะ รุ่น Big Eye Barbie Eyeliner นะคะ มี Inner Liner ก็คือจะเป็นตัวเนื้อดินสอนิ่มๆ อันนี้เป็นของ Beauty Buffet นะคะ Gino McKay นี่ก็จะเป็นดินสอเขียนแบบข้างในแล้วก็เขียนถกตาขึ้นไปเขียนอะไรแบบนี้ Eyeliner พกเป็น 2 อันนะคะ ก็จะมีตัว Marc Jacob ตัวนี้ก็ดีเส้นเล็กดีนะคะ แล้วก็ตัวที่ชอบประจำก็จะเป็น Maybelline ที่แบบเยินไปหมดแล้วตรงนี้นะคะ เป็น Maybelline รุ่นฝาสีทอง ในแผงนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ สิ่งที่พยายามพกในช่วงนี้พยายามพกก็คือบางอย่างก็ลืมเวลาหยิบไปไหน ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนหรอกอยู่แต่ห้องนะจ๊ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเมคอัพที่ใช้เราจะมาเริ่มจากที่แบบ base รองพื้นกันก่อน ว่าพกอะไรบ้างนะคะ นี่ก็จะพก 3 ตัวนี้นะคะ ซึ่งไม่มีความเป็นจริงอยู่เลย แต่ว่าเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าน่าจะใช้แล้วแบบโอเคที่สุดกับผิวเรานะคะอันนี้เป็น Merrezca นะคะ เป็นรองพื้นที่แก้วอินมากของเขานะ สี Soft Beige ก็คือแต่งไปในลุคคาร่าแล้วถ้าใครที่ติดตามนะ ใช้ดีมากๆตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นของตัวใหม่ของ L'Oreal นะ ฝาแดงๆแบบนี้นะคะ ก็สีที่ใช้เป็นเบอร์ 150 สีค่อนข้างเข้ากับผิวเลย แล้วก็เอามาใช้ที่นี่ด้วยเวลาไปไหนก็พกประมาณนั้นนะคะ ในช่วงนี้เขาต้องเรียกว่าในช่วงนี้เพราะว่าเมคอัพแก้วเปลี่ยนไปตลอดเวลานะคะ งานฉ่ำวาวของเราเราก็พกมานะคะ อันนี้เป็นเวอร์88หรือว่า XTX นั่นเอง Dewy Face Glow นะคะ ช่วยในเรื่องฉ่ำวาวแบบว่าเป็นแบบทาก่อนแต่งหน้าก็ได้นะคะ แบบนี้ ก็ปั๊มปั๊มมาทา Gino McKay ตัวนี้นะคะ Pro Skin ตัวนี้ที่ชอบก็คือทาง่ายเนื้อเนียน แล้วก็มีแปรงมาให้ในตัวสามารถปัดปัดถูๆได้เลยนะคะ ใช้ดีเลยและราคาไม่แพงมาก ตัวรองพื้นเขาก็ดีแต่ว่าไม่ได้พกมานะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวแป้งฝุ่นนะคะ แป้งฝุ่นแก้วจะชอบตัวนี้ อันนี้เป็น Prima Vita นะคะคือเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเลย แก้วได้มาจากญี่ปุ่นนะคะ แล้วแบบ packaging แบบดีอะเวลาเอามาทาหน้าแล้วแบบมันเป็นโบอะไรอย่างเงี้ยมันก็นิ่มด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็หยิบมาใช้บ่อยจนแป้งเขาก็เหลือแบบหมดไปครึ่งหนึ่งแล้วประมาณนี้ละใช้ดีแต่แก้วไม่แน่ใจว่าหาซื้อได้ที่ไหนนะตัวนี้ ที่เขียนคิ้วก็จะเป็นตัวนี้ด้วยนะ ก็คือเขียนตัวฝุ่นก่อนแล้วค่อยตามด้วยมัสคาร่าที่ใช้บ่อยก็จะเป็นสีตรงกลาง อันนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็น bronzer นะคะ bronzer ก็ของ Seventeen คือตัวนางราคาเบาแล้วนางใช้ดี Seventeen ซื้อที่ไหนคะพี่แก้วซื้อที่บูธนะคะอันนี้จะเป็นเนื้อ matte ทั้งคู่เลยนะ ส่วนตัวแล้ว bronzer ใช้ได้เป็นเนื้อ matte ได้ แต่ว่าตัวไฮไลท์แก้วจะชอบงานฉ่ำวาวขั้นสุดอาจจะหมดแล้วนะคะ blush on ก็จะพกมาค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะเป็นของ Tarte นี่นะคะ Tarte สีแบบ Expose ที่พกประจำพูดค่อนข้างบ่อย แล้วก็ตัวใหม่นี้เพิ่งได้มาแล้วรู้สึกว่าเออควรพกเพราะสีมันสวยนะคะ อันนี้ชื่อแบรนด์นาริโอนี่สีก็แบบคล้ายๆกัน แต่ว่าอันนี้จะมีแบบวิงวิงเมื่อกี้จะเป็นเนื้อ matte นะคะ อันนี้มีวิงต่อมานะคะ อันนี้เป็น 2 อย่างของ Beauty Buffet ที่หยิบยัดเข้ามานะคะ ก็คือ blush on ของเขาแล้วก็ shading ของเขา blush on สีเบอร์1นะคะ สีสวย แล้วก็ shading ก็สีเบอร์5ถ้าจำไม่ผิดใช่เบอร์5เนื้อนวลๆนะคะ เนี่ย แล้วก็ค่อนข้างจะเกลี่ยง่ายด้วยก็เลยพกมา แล้วสีสวย ดูนะคะ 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 นี่เป็นไงล่ะ โอเค มันมีแปรงติดมาอยู่อีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ชอบใช้นะ อันนี้เป็นแปรงของโซอีว่านะคะ เบอร์126 ก็จะเป็นฝั่งหนึ่งแก้วก็จะไว้แบบ shading แล้วก็ฝั่งหนึ่งก็จะลง blush on ถ้ามันแบนๆดีนะคะ ก็เข้ากับหนังหน้าแก้วเพราะหน้าแก้วแบนมาก อ่ะสองอันอายแชโดว์นะคะสองอันก็จะเป็นสีโทนน้ำตาลก็คือ Can Make นี่มันจะออกโทนน้ำตาลแบบ everyday ได้ สีสวยวิ้งสวยนะคะ แล้วก็น้ำตาลเข้มก็สวย ก็จะเป็นแบบง่ายๆ แต่ว่าปกติแล้วถ้าแบบชีวิตจริงของตัวแก้วนั้นแก้วจะไม่ค่อยเน้นสีน้ำตาลเท่าไหร่แก้วจะชอบสีชมพูออกโทนชมพูนะคะ นี่ตอบโจทย์มากซื้อมาได้ใช้มากนะคะ นี่ของโพนี่นะคะ ก็เป็นยูทูบเบอร์เกาหลีเนาะก็เขาออก line makeup มาเยอะมากแต่แก้วช่วยอุดหนุนเขามาอันเดียวนะคะ ก็คือสีอายแชโดว์โทนชมพูน้ำตาลแบบนี้นะคะ สีสวย แก้วรู้สึกว่ามันคู่สีมันโอเคนะคะ ก็เลยพกมา อันนี้เป็นไฮไลท์ที่โคตรฉ่ำโคตรวาวนะคะ ก็คือเบคก้านั่นเองนะ แก้วใช้สี Champagne Pop นี่ฉ่ำมากแล้วก็มันบุ๋มไปแล้วเห็นไหมว่ามันบุ๋มเพราะว่าแก้วใช้เยอะ มันฉ่ำขนาดไหนถามใจดูนะคะ นี่คือหน้าเราแล้วก็ทาเข้าไป หน้าก็จะฉ่ำจนบางคนบอกว่าเออน้องแก้วพี่แก้วหน้าฉ่ำเกินไปนะคะ เหมือนหน้ามันอ่ะมันเป็นความชอบส่วนตัวนะจ๊ะทุกคน ก็ทาน้อยทามากแล้วแต่ปรับลดเอาเลยนะจ๊ะเนี่ยมันก็ฉ่ำแบบอย่างนี้เลย อ่ะฮะ พรึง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 มากลิปมันนั่นเองถามว่าลิปสติกมีไหมลิปสติกส่วนใหญ่ก็จะเติมเอาไว้ในกระเป๋านะคะก็คือไว้เติมระหว่างวันด้วยนะแต่ว่าก็ในนี้ก็จะเป็นลิปมันที่ใช้สลับกันก็จะเป็นตัวพัมกวิน อะไรสักอย่างเนี่ยอันนี้นะคะแล้วก็จะเป็นตัวลูคัสแต่ว่าวันนี้พกสีส้มมานะคะที่เป็นตัวเพนกวินแบบนี้แกเป็นคนที่ขาดลิปมันไม่ได้นะคะขาดไม่ได้เลยนี่ก็คือทั้งหมดแล้วนะคะในกระเป๋าเครื่องสำอางคือมันบรรจุได้เยอะมากใช้คำว่าบรรจุเลยนะไม่ใช่ค่ะไม่ใช้คำว่าใส่ใช้คำว่าบรรจุนะคะบรรจุได้เยอะมากจริงๆนะคะทุกคนคือแบบ โอเคเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดคอมเมนต์หรือว่ากดแชร์ก็ได้นะคะเป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะคะมีอะไรพูดคุยกันที่ Facebook FanPage Instagram หรือว่า Twitter ได้นะคะก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะไปแล้วค่ะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย